สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับสาวอุบลคนมักม่วนอีกคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ มามาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ก๋วยจั๊บพี่น้อง ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่นะคะ กินก๋วยจั๊บอีกแล้วพี่น้อง คืออยาก มาเด้อ มาแซ่บๆ นำสาวอุบลนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ โอ้โห ก๋วยจั๊บเครื่องในหมูพี่น้อง อยากกินก๋วยจั๊บญวนแหละ แต่ญวนบ่มี แซ่บพี่น้อง ก้อนเลือด เลือดไก่ จักเลือดไก่หรือเลือดหมูบ่ฮู้ <laughs> อยากเป็นเลือดไก่น่ะ เพราะว่าก๋วยจั๊บเขาต้องใส่เลือดไก่ อันนี้คือเครื่องใน อันนี้คือเครื่องในหมู แซ่บพี่น้อง แซ่บมาก แซ่บเวอร์ ลูกๆ นั่นต่อ ทั้งสองข้างอะ องครักษ์ส่ายหัว แซ่บพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ